มาดูวิธีการลบควันในภาพถ่ายพลุของเรากันด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ครับ แต่ผมขอทำความเข้าใจก่อนว่า วิธีการนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานร่วมกันระหว่างเทคนิคการใช้โปรแกรมกับฝีมือนะครับ มันไม่ใช่การใช้เทคนิคอย่างเดียวที่จะต้องมาใส่ค่าตัวเลขเท่านี้ใช้เมนูคำสั่งนั้นแล้วควันจะหายไปเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องประสานกันระหว่างเทคนิคการใช้โปรแกรม และก็การ paint การใช้ฝีมือในการ paint ดังนั้นมันก็เหมือนการทำงานในเชิงศิลปะทั่วไปที่ต้องใช้ฝีมือด้วยนะครับ การทำงานครั้งแรกๆ อาจจะยังให้ผลลัพธ์ที่ออกมายังไม่ตรงใจเท่าไหร่นะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป ผลงานมันจะดีขึ้นมาเองนะครับ เอาละเรามาดูวิธีกันครับ ขั้นตอนแรกสุดเนี่ยเราก็จะใช้คำสั่งบนคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือ Command J สำหรับ Windows นะครับ ก็จะใช้ Ctrl J นะผมจะอิงจากบนเครื่อง Mac เป็นหลักนะฮะ ถ้าผมพูดถึง Command ก็คือ Control บน Windows นะครับ พูดถึง Option ก็เป็น Alternate นะครับ ถ้า Control เนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งคู่ระหว่าง Mac และ Windows นะฮะ อันดับแรกเนี่ยเราจะใช้ปุ่ม Command J นะครับ เพื่อที่จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เป็นการ Copy ทำสำเนา layer ต้นฉบับของเราเนี่ยขึ้นมานะครับ1 layer นะครับ จากนั้นปิดนะครับ ปิด layer บนนี้ไว้ก่อนครับ เลือกกลับมาที่ Background ก็คือ layer พื้นฐาน layer ตั้งต้นของภาพถ่ายของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ฮะตรงสี่เหลี่ยม แล้วมีเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ ก็คือ create a new layer นะครับ กดคลิกลงไปเลย ก็จะเป็นการสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมา1 layer เหนือ layer background นะครับ ดูให้ดีนะฮะ สังเกตดูให้ดีว่าอย่าสลับตำแหน่ง layer กันนะฮะ layer บนสุดนี้เราปิดยังปิดลูกตาไว้นะฮะ เรายังไม่ไปทำอะไรกับมัน layer ที่ 2 เป็น layer ที่ active นะฮะ ถ้าไม่ active ก็คือมาคลิก 1 ครั้งให้มัน active ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปเลือกเครื่องมือตัวนี้ฮะ ตัวที่เป็น brush เนี่ยนะครับ brush ตัวนี้นะครับ เป็นรูปพู่กันนี่นะฮะ คลิกเลือกไว้นะครับ ไปดูที่ด้านบนนะครับ ตรงโหมดตรงนี้นะครับ โหมดตรงนี้เนี่ยให้เลือกมาเป็นโหมด color นะครับ เลือกมาเป็นที่โหมด color นะฮะ opacity ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ 10 10% แล้วก็ใส่เลขไป 10% ครับ อาจจะเป็น 15 20 ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นที่ 10 ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการปรับน้ำหนักของตัว brush นะครับ ว่าจะให้ระบายลงไปแล้วให้เข้มขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ใช้ 100% ฮะ เราใช้ 10% นะครับ อย่าลืมนะครับว่าโหมดต้องเป็น color แล้วก็ opacity ที่ 10% นะครับ ค่อยๆ ระบายไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ จากนั้นนะครับมาที่ภาพนะครับ ตรงวงกลมตัวเนี้ยที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาดของหัวแปรงขนาดของหัว brush เนี่ยนะครับเราสามารถปรับให้เล็กให้ใหญ่ได้นะครับโดยการกดปุ่ม Ctrl และ Option พร้อมกันนะครับสำหรับบน Mac ส่วนบน Windows ก็เป็น Ctrl แล้วก็ Alternate บนคีย์บอร์ดนะฮะ สองปุ่มเนี้ยค้างไว้พร้อมกันจากนั้น คลิกเมาส์นะครับแล้วก็ลากนะครับถ้าลากไปทางซ้ายก็จะเป็นการย่อลง ย่อขนาดของหัวแปรงลงเห็นไหมฮะถ้าลากไปทางขวาก็จะเป็นการขยายขนาดของหัวแปรงให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ลากปรับให้มันเหมาะกับ บริเวณที่เราจะทำการ paint ลงไปนะครับในที่นี้ผมจะประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้นะครับ เราจะ paint ตรงบริเวณที่มันเป็นควันเนี่ยครับลบควันออกก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ กดปุ่ม Option หรือ Alternate นะครับ มันจะกลายเป็นหลอดดูดสีนะฮะก็คือดูดสีตรงบริเวณใกล้เคียงกับควันเนี่ยนะครับดูดปุ๊บนะฮะ แล้วเราก็ paint ไปค่อยๆระบายไปเนี่ยครับ ก็ระบายทับไปทับไปนะครับกดเมาส์กดปล่อยกดปล่อย นะครับไม่ใช่กดครั้งเดียวแล้วลากนะครับกดปล่อยกดปล่อยระบายค่อยๆระบายไปนะฮะ opacity ยังเป็น 10% นะครับเราค่อยๆระบายไปทีละนิดทีละนิดนะครับอันนี้อาจจะทับเข้าไปในพลุก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องถึงกับทับบ่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าให้ทับให้ควันมันจางๆลงไปนั่นนะครับตรงบริเวณด้านนอกนี้ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะไม่ต้องระวังมาก paint ไปครับ paint ทับไปทับไปทับไปค่อยๆทับไปทีละนิดทีละนิดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะครับบริเวณพอมาตรงนี้ปุ๊บผมก็จะกด Option ดูดสีบริเวณใกล้เคียงเนี้ย ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ paint ไป เห็นไหมครับควันก็จะจางลงจางลงจางลงนะครับแต่สังเกตดูนะครับว่าเรา paint เข้าไปแบบนี้เนี่ยหางของพลุมันจะมืดลงไปด้วยเพราะว่ามันโดนสีที่เราเลือกไว้เนี่ย paint ทับลงไปด้วยนั่นเองถูกไหมฮะเนี่ยนะครับตรงนี้มาตรงนี้ปุ๊บผมก็กด Option ดูดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ paint ไป นะครับก็คือเราจะดูดสีบริเวณใกล้เคียงกับควันเนี่ยนะครับ paint ไปเรื่อยๆ นะฮะ เก็บงานนิดนึงอย่างตรงนี้ดูดสีตรงนี้แล้วก็ paint ไป นะครับก็ถ้าเกิดมันหัวแปรงใหญ่ไปก็ลดอย่างที่ลดขนาดหัวแปรงอย่างที่บอกไปแล้วนะครับทำงาน ตรงนี้คงไม่ต้องแบบว่าเล็กๆมากๆเข้าไปจี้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 นะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางทีมันเล็กเกินไปเนี่ยภาพมันจะดูเป็นจ้ำๆนะครับมันจะดูเป็นจ้ำๆนะฮะแล้วก็ ใหญ่เล็กได้ตามความเหมาะสมนะตรงนี้ต้องฝึกหน่อยนะฮะต้องฝึกนิดนึงฝึกค่อยๆดูไปนะครับ วิธีการนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ ไม่ได้ทำให้ background ข้างหลังเป็นสีดำเข้มไปเลยนะครับเพราะแบบนั้นเนี่ยเราใช้วิธีการปรับ พวกเลเวลหรือว่า contrast เอาก็ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะยังคงให้ภาพที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้หลังดำปี๋ยังคงมีมิติของบรรยากาศที่เป็นควันเป็นอะไรอย่างนี้อยู่บ้างแต่ไม่มีควันเป็นก้อนๆมารบกวนสายตานะครับอย่างบริเวณนี้เนี่ยเราก็สามารถ paint ลบควันบริเวณนี้ได้เหมือนกันตรงพื้นเนี่ยนะครับนะฮะก็ paint ไปค่อยๆ paint ไปถ้าหัวแปรงมันใหญ่ไปมันอาจจะล้ำเข้าไปในบริเวณแบบวัตถุหลักนะฮะอย่างพวกเจดีย์พวกปราสาทพวกเจดีย์พวกนี้ถ้ามันใหญ่ไปเนี่ยเราก็ลดขนาดหัวแปรงลงนะครับนะแล้วก็ค่อยๆระบายไป นะอย่าลืมนะครับว่า opacity ของ brush ยังต้องเป็น 10% อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้น้ำหนักเยอะเกินไปเนี่ย มันจะเป็นจ้ำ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 เวลาที่เราระบายย้ำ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 ลงไปนะครับ เนี่ยดูจากสังเกตตรงนี้มันอาจจะเป็นจ้ำจ้ำหน่อยนะครับ ผมก็จะต้องแก้ไขนะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ลงไปนิดนึง เติมกลับเข้าไป มันจะได้ดูไม่เป็นจ้ำจ้ำนะครับ จะดูเนียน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 หน่อย ตรงนี้ควันบริเวณนี้นะครับ ให้เล็กลง ใกล้ๆ แล้วก็ paint ทับควันไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าควันเนี่ยเบาบางลงไปมากแล้วนะครับ จากเดิมทีถ้าเกิดว่าผมเปิดปิดเห็นไหมครับ อันนี้คือปิด layer ที่เรา paint ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เปิดกลับมานะครับ ก็คือควันหายไป ถ้าปิด อันนี้คือต้นฉบับควันเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าภาพพลุของคุณเนี่ยมีควันเยอะกว่านี้คุณก็ต้องขยัน paint ไปเรื่อยๆครับทำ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 ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ พยายาม paint ให้โดนหางพลุน้อยที่สุดครับ แต่โดนเข้าไปได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถึงจะโดนเข้าไปก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยิ่งระวังระวังสักหน่อยหนึ่งก็จะดีนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับต้องระวังมากจนแบบโอ้โหไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยกันอย่างนั้นก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เริ่มร่ายมนต์เข้าไปในภาพนี้แล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตดูว่าบริเวณหางพลุเนี่ย ก็เราจะมีการ paint เข้าไปใช่ไหมมันก็จะล้นล้นเข้าไปเลยๆเข้าไปหาหางพลุหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับหางพลุจะดูหม่นๆนิดนึงคือดูรู้ฮะดูรู้ว่ามีการ paint ทับไปอะไรอย่างนี้นะครับ paint เพื่อลบควัน แต่เรากำลังจะร่ายมนต์ลงไปเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ กลับไปที่ layer ที่เราปิดตาไว้ที่คือเป็น layer บนสุดตรงนี้นะฮะ คลิกเขาให้เขา active แล้วก็เปิดตาขึ้นมานะครับควันก็จะกลับมาเหมือนเดิมถูกไหมฮะ เลือกตรงนี้ครับ ตรง normal เนี่ยนะครับ เลือกมาเป็นที่แบบโหมด lighten เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมฮะ ใช้คำสั่งนี้ครับ image adjustment ครับแล้วไปที่ level ครับ command L ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการปรับความสว่างความมืดของภาพนะครับของ layer นี้นะฮะ ตอนนี้ layer นี้เราเป็น lighten อยู่นะอย่าลืมนะครับ ปรับ level ครับที่ตัวปรับทางด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวปรับ shadow นะครับให้เข้ามานะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าควันหายไปแล้วเห็นไหมฮะ ควันหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าหางพลุยังคงอยู่นะครับ แต่คุณจะปรับไปเยอะเกินก็ไม่ดีนะฮะ ขึ้นอยู่กับภาพของคุณนะว่าจะปรับตรงนี้ไปเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมแนะนำว่าให้ลองปรับตรงส่วนของ shadow เนี่ยเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นขยับตรงกลางนี่ฮะ ตัวสามเหลี่ยมตรงกลางเนี่ย ตรงนี้คือตัว mid tone นะฮะ ลองขยับไปนะครับ ขยับตัว mid tone เนี่ยช่วยนะครับ อย่าปรับแต่ shadow ตัวเดียวนะครับ ปรับ shadow เข้ามาก่อน แล้วก็เริ่มขยับ mid tone ดูนะฮะ ดูสังเกตดูควันจากภาพที่หน้าจอเห็นไหมฮะว่าภาพว่าควันมันจะหายไปนะครับควันมันจะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับตรงนี้ไปเยอะเกินเนี่ยหางพลุก็จะหม่นตามไปด้วยเห็นไหมฮะหางพลุเนี่ยก็จะหม่นตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะหม่นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเอาแค่สังเกตดูครับว่าให้ควันหายไป ควันหายไปตรงไหนแล้วพอใจแล้วก็หยุดตรงนั้นหยุดตรงนั้นนะฮะคุณอาจจะปรับตรงนี้ครับไฮไลท์ตัวนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวขวาสุดเนี่ยช่วยนิดหน่อยได้นะครับแต่สังเกตดูฮะตัวควันสังเกตดูควันนะครับก็คือตรงนี้เนี่ย มันต้องสมดุลกันนะครับระหว่างที่คุณจะปรับตรงระหว่าง Shadow กับ Mid Tone นะครับสองตัวนี้ครับสองตัวนี้คือหัวใจหลักลองปรับดูนะครับว่าอันไหนปรับเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นศิลปะจริงๆก็คือเป็นงานศิลปะดูนะครับว่า เป็นงานศิลปะที่คุณจะต้องปรับดูฮะว่าภาพแต่ละภาพของคุณเนี่ยมันจะเหมาะกับการปรับตรงนี้แบบไหนยังไงบ้าง ครับก็คืออย่ามากไปอย่าน้อยไปนะฮะ ปรับเสร็จแล้วโอเคคลิกโอเค นะครับ ทีนี้เราลองมาดูความแตกต่างนะฮะอันนี้คือความแตกต่างนะครับนี่คือไม่มี layer นี้คุณจะเห็นว่าหางพลุเนี่ยมันก็จะหม่นๆเพราะว่ามันถูกลบไปถูกไหมฮะแต่ถ้าเปิด layer นี้ดูเห็นไหมครับว่าหางพลุจะยังกลับมาสว่างเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับเปิด ปิด เปิดปิดเห็นไหมครับอันนี้วิธีการนี้เทคนิคนี้มันจะต่างจากการที่ใช้ยางลบหรือว่าใช้การ paint อย่างเดียวนะฮะตัวนี้จะเป็นการเรียกหางพลุให้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมนะครับ เมื่อปรับได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นขั้นตอนการรวม layer ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะก็คือเป็นใช้คำสั่งตรงนี้ฮะ นี่นะครับคลิกมาแล้วก็เลือกไปที่ flatten image นะครับ หลังจากนั้นเราก็ save ภาพ save as ก็ได้นะครับเพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปเราอาจจะไป image size ย่อภาพเพื่อนำไปโพสต์ ในโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่านำภาพไปใช้อย่างอื่นเช่นเอาไปปริ้นเอาไปพิมพ์ ในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ อย่าลืมว่าความเนียนในการลบควันของเราเนี่ยมันจะเนียนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือในการ paint ในการน้ำหนัก ในการปรับน้ำหนัก opacity ของ brush ของเราด้วยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับในการ paint ลงไป paint ลงไปนะครับ มันจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับฝีมือตรงนี้เนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับในการทำครั้งแรกๆของเราเนี่ยเราอาจจะยังไม่ถนัดยังไม่คุ้นเคยนะครับแต่ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยภาพมันจะดูดีขึ้นแน่นอนครับ ผมทิ้งท้ายให้อีกนิดนึงนะครับว่าความสลับซับซ้อนในการแก้ไขภาพควันของพลุเนี่ยนะครับ มันจะยากง่ายแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของควันหรือว่าความซับซ้อนของควันที่เกิดขึ้นในภาพนะครับยิ่งควันเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งควันบางมากเท่าไหร่เนี่ยการเพ้นต้องประณีตมากขึ้นเท่านั้นการแก้ไขก็จะยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะรู้เทคนิคในการแก้ไขภาพแบบนี้แล้วก็ตามเนี่ยการถ่ายการบันทึกภาพที่ดีที่สุดยังคงจำเป็นเสมอการเลือกทิศทางลมที่ดีและการเปิดรับแสงอย่างถูกต้องในขั้นตอนการถ่ายภาพยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอถึงแม้ว่าคุณจะรู้ขั้นตอนในการลบควันในภายหลังด้วย Photoshop ก็ตามนะครับ อย่าลืมนะฮะถ่ายภาพให้ดีที่สุดเสมอปรับภาพให้น้อยที่สุดเสมอเพื่อที่คุณภาพของภาพจะยังดีที่สุดเสมอครับ อย่าลืมนะครับว่าถึงคุณจะลบควันได้แต่คุณจะต้องลบควันให้มีชีวิตชีวานะครับอย่าลบแบบภาพเป็นดำๆด่างๆเป็นดวงๆหรือลบไปแล้วดูไม่มีมิติดูไม่มีชีวิตชีวาของพลุนะครับพลุยังคงเป็นสิ่งที่มีความสว่างและมีชีวิตชีวาจากความสว่างเสมอ ขอให้สนุกกับการถ่ายภาพพลุและการแก้ไขตกแต่งภาพพลุของคุณครับ